ขอแสดงความยินดีกับสถานประกอบการที่ได้รับรางวัลอย. Quality Award ประจำปี 2568 ครับ ซึ่งจังหวัดสุราษฎร์ธานีเราได้รับรางวัลประเภทดีเด่นมา 3 ประเภทด้วยกันนะครับ ประเภทที่ 1 คือสถานประกอบการดีเด่นด้านเครื่องมือแพทย์ ซึ่งได้รับรางวัล Best of the Best 2568 นะครับ ก็คือบริษัทจัวเทคจำกัดอำเภอพุนพิน 2. สถานประกอบการดีเด่นด้านอาหาร ซึ่งเราได้รับรางวัลมา 3 รางวัลด้วยกัน ก็คือ 1. บริษัท CP Lam อำเภอพุนพิน 2. บริษัทหาดทิพย์จำกัดมหาชนอำเภอพุนพิน 3. บริษัทวิยะเครปจำกัดอำเภอไชยา ประเภทที่ 3 ครับสถานประกอบการดีเด่นด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพชุมชน ได้แก่วิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่เห็ดของอำเภอบ้านนาเดิมครับ ซึ่งสถานประกอบการที่ได้รับรางวัลอย. Quality Award ก็เป็นสถานประกอบการที่มีมาตรฐาน มีคุณธรรม รับผิดชอบต่อสังคมนะครับ ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานี ก็เชิญชวนให้สถานประกอบการด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพของจังหวัดสุราษฎร์ธานี สมัครเข้ามารับการคัดเลือกอย. Quality Award ในปีต่อๆไปเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคของจังหวัดสุราษฎร์ธานี
จุดเริ่มต้นนะครับที่นี่ทำไมเราต้องมาทำเรื่องปลาเม็งปลาเม็งเนี่ยเป็นปลาที่ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วก็เป็นปลาที่หาพบยากแล้วก็เลยรวมกลุ่มกันจัดตั้งกลุ่มเพื่อเพาะเลี้ยงก็คืออยากให้มันเป็นสิ่งที่มีอยู่ในชุมชนแล้วก็สร้างความเป็นอัตลักษณ์ของชุมชนปลาเม็งก็อยู่คล้ายๆปลาดุกนะครับแต่ว่าตัวมันเล็กกว่าแล้วก็ต้องใช้เวลาที่เลี้ยงนานกว่าปลาดุกหลายเท่าก็ประมาณ 12-18 เดือนในการเลี้ยงนะครับเนื้อของมันนะครับก็จะเป็นเนื้อที่เหนียวมันเป็นปลาที่ไขมันน้อยถ้าเปรียบเทียบกับปลาดุกนะครับวันนี้เนี่ยเราก็ได้ผลักดันจนปลาเม็งได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสินค้าบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือว่า GI ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นสินค้าตัวที่ 6 จากเดิมเราเคยขายปลาสดให้กับทางร้านอาหารแล้วก็ปลาย่างรมควันเราก็นำเข้ามาสู่แนวคิดว่าเราต่อยอดผลิตภัณฑ์ให้สามารถเก็บไว้ได้นานณวันนี้ได้ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีได้สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเข้ามามีส่วนร่วมในการวิจัยคุณค่าทางโภชนาการอะไรต่างๆออกแบบแพ็กเกจ packing นะครับแล้วก็พัฒนามาเป็นผลิตภัณฑ์ต้มโคล้งปลาเม็งวันนี้ที่รับรางวัลอย. Quality Award การทำต้มโคล้งปลาเมงเนี่ยหนึ่งต้องทำจากปลาย่างรมควันในการย่างรมควันนะครับเราต้องฆ่าปลาด้วยเกลือหลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็ไปล้างเมือกของปลาออกให้หมดการย่างรมควันแล้วก็ย่างโดยใช้เปลือกมะพร้าวและความร้อนนะครับใช้เวลาประมาณ 3-4 วันแล้วก็แกะก้างออกพอแกะก้างออกเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ต้องมาหั่นให้เป็นชิ้นนะครับแล้วก็พาไปอบอีกครั้งหนึ่งเพื่อไล่ความชื้นใส่ในถุงซีลแล้วก็เก็บในถุงบรรจุใน packing นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีส่วนผสมมีเครื่องปรุงที่เป็นผงต้มโคล้งสำเร็จรูปแล้วก็จะมีพืชสมุนไพรยกตัวอย่างเช่นใบมะกรูดตะไคร้พริกอะไรต่างๆนะครับที่อบแห้งแล้วก็ใส่ลงไปในกล่องสามารถที่จะส่งขายได้ทั่วเป็นอาหารพร้อมปรุงภายในระยะเวลา 5-10 นาทีนะครับแล้วก็จะมีอีกหลายๆสินค้าที่เรากำลังพัฒนายกตัวอย่างเช่นตอนนี้เราก็มียำปลาเมงน้ำพริกปลาเมงนะครับมีแกงคั่วปลาเมงมีปลาเมงย่างลมฟันแบบแกะก้างออกแล้วนะครับแล้วก็น้ำพริกสวรรค์ปลาเมงนะครับเน้นเรื่องสุขภาพเราไม่ทิ้งวัตถุดิบในส่วนของก้างปลาเมงเราก็เอากลับมาใช้เป็นส่วนผสมในการทำน้ำพริกปลาเมงแคลเซียมสูงนะครับวันนี้ทางกลุ่มก็มีโรงงานแปรรูปของชุมชนวันนี้เราก็มีกลุ่มเห็ดอยู่ด้วยเราก็พัฒนาไปสู่ข้าวเกรียบเห็ดปาปริก้าบาร์บีคิวนะครับแล้วก็กำลังจะยื่นขออย.เพื่อได้มาตรฐานเหมือนผลิตภัณฑ์ปลาเมงนะครับรุ่นพี่ๆนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีทีมงานและก็หน่วยงานทุกหน่วยงานที่เข้ามามีส่วนร่วมในการส่งเสริมเพื่อให้คนในชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้นสามารถถ่ายทอดแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันสามารถพัฒนาศักยภาพของตัวเองนะครับก้าวไปสู่ความมีมาตรฐานแล้วก็เป็นแบบอย่างให้กับที่อื่นแล้วก็เชื่อมโยงการสร้างเครือข่ายสามารถที่จะเติบโตเป็นเชิงธุรกิจและก็ช่วยส่งเสริมให้ทางกลุ่มได้สร้างมาตรฐานแล้วก็จะเป็นเรื่องสถานที่ผลิตให้ได้มาตรฐาน GMP หรืออย.นะครับแล้วก็มาตรฐานของสินค้าจะเป็นฉลากหรือโภชนาการนะครับรอบนี้ทางกลุ่มได้รับอย. Quality Award คิดว่าปีหน้าคงจะมีผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพของจังหวัดสุราษฎร์ธานีให้ได้ชื่นชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยกลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ ก็มีความภูมิใจในฐานะที่เป็นหน่วยงานด้านวิชาการนะครับ ก็สนับสนุนให้สถานประกอบการต่างๆเนี่ยมีการผลิตอย่างมีมาตรฐาน มีความปลอดภัย แล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคครับ